สวัสดีครับแม่ไพครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาตามโค้งสุดท้ายแม่ไพเนาะ
ค่ะ
พี่น้องว่าตามมือสุดท้ายได้เด้อแม่ไพเพิ่นแม่นมือสุดท้ายนี่ล่ะ เออ สิแม่นบ่ลองมาตามเพิ่นทีนึงเมื่อก่อนก็สุดท้ายสิเนาะฝันได้
เออ
46เนาะ64เนาะเทียบมัน3ตัวแตก
446
เอามานี่ก็มาตามคือเก่าให้ด่วนๆนะครับ FC ว่าบ่ตามบ่ได้ได้มือสุดท้ายแต่คือเก่าติ
บัดนี้ก็ได้คือเก่า ได้คือเก่า
มื้อนี้ละมื้อแม่นที่สุด
มือสิได้แล้วติเอ้า
แต่ว่างวดนี้มันยาเด้บ่แม่นผู้นั้นดิ
เออบ่แม่นปู่
เปลี่ยนคนอยู่ดิ
บ่แม่นผู้เก่า
บ่เพิ่นน่ะบ่มา
ผู้เก่าเพิ่นบอกตัวไหนฮะ สุดท้ายเพิ่นไหม เออ948
กับ41
กับ41เนาะ
แม่น
อันนี้คลิป ผู้เก่าผู้ให้ประจำเขาดูๆเนาะ
แม่น
เพิ่นมาไอ้
อันนี้ของผู้เก่า
มามือสุดท้ายเนาะนะครับ แต่ว่าก็มีคลิปแรกก่อนต้องงวดได้ยังก็คือ883บ่
883แม่น
883
883นี่จำได้อยู่
กับ 53บ่
นั่นล่ะนะครับ
นั่นล่ะคลิปหนึ่ง
ก็คลิปหนึงเนาะ แต่ว่าวันนี้มาตามสุดท้ายก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ
บัดนี้มันผู้ใหม่เด้มาบอก
เป็นยา
ย่าเฮียนนี่ล่ะเฮียนพ่อแม่พญามัน
เมียพยาบาลเนาะมาบอก
แม่นแม่เฒ่าๆเพิ่นมาเพิ่นสิมาเพิ่นมายาม
เพิ่นมาได้แม่นวางได้เอาบอกฟังแหน่
เพิ่นมายาม บัดนี้มายามแล้วเพิ่นเลยว่ามาส่องเบิ่งสูนี่ล่ะมันยืนอยู่นี่ล่ะ ก็เลยว่าเอ้ามายามจั่งใดแม่ก็มาเบิ่งสูนี่ล่ะว่าซั่นสูจั่งใดกินจั่งใดว่าจั่งซี้ สูจั่งใดกินจั่งใดพะนะ
คือว่าถือขนมมาตอนนี้
อัน เพิ่นเลยว่าได้ตัวดีมาบ่ล่ะ ก็ได้อยู่ล่ะนางเอานั่นล่ะ90พะนะ90บัดนี้เพิ่นเลยย่างออกหนทางเพิ่นย่างกลับมาอีก590นั่นล่ะพะนะ
อืม
ว่าจั่งซี้ล่ะ
ตัว
ตัว
บอกเป็นตัวเลยเนาะ
แม่น
ตัวกลับบ่มี
590นั่นล่ะว่าจั่งซี้ล่ะ
บ่บอกตัวกลับ
เพิ่นกลับมาดิกลับมาแล้วได้มาว่า590นั่นล่ะ
ที่แรกว่า90
ที่แรกว่า90 2 ตัว
90 ก่อน
<laughs> ที่บอกเหมือนคนบอกถึง
อืม
ไม่ยังคือเอา60
เอากันเด้
กลับหัวมันเฮ็ดให้
เฮ้ยหมอรวย
90ก็เป็น60กลับหัว
อืม
ว่านั้นว่าบ่เอาหลาย
ว่าหลายเด้อล่ะก็เก็ดกันอยู่เนี่ย
บ่หลายเดะล่ะ ก็กลับหัว
มักเขาก็ซื้อบ่มักก็แล้ว
บัดนั้นเพิ่นสิว่าเอาเลขตัวนั้นอีก
บ่ฝากบ่เป็นหยังคือสิฝาก
อยากได้เลขตัวนี้อยู่นี่
เด้ตัวไหนตัวเลขรถดิบ่
นี่เลขรุ่น54
ยังก็954
954เอา54 2ตัวนั่น
อืม เลขรถเนาะ
แม่น
อันนี้ขีดตบาทมาขอสองมื้อติ
สองมือผลแม่นมาก่อแม่ แล้วไปจับออกมื้อวานนี่
954
เหนียวคือตังนี่ เอาไปปล่อยทางนอกไปลากันนี่มาให้โชคอีหลีซั่นดอกไปเบิ่งเลขหลังทางหลัง
หมอรวย สอเข้ามาจังอันนะ
ตัวเก่าจะเป็นหยัง
มีเฮ็ดงานละ
เออจะมาให้ดอกหลายครับ
ไปกันนะ
อิหยัง
ตัวเก่าโอ้ยามาบอก
แม่น
เพิ่นจักตายจักปีแล้วแม่
โอ้หลายปีอยู่แม่เฒ่า
จำบ่ได้บ่จำได้บ่
เลาก็เฒ่าคักแล้วเนาะบ่แล้ว
จำบ่ได้เนาะ
โดนคักไปแฮงล่ะ
ที่แรกเลยมาบอก90ก่อน
เพราะผู้เฒ่าต้อง90แท้
มาบอก90แล้วจะมาบอกย่างออกไปนอกบ้านบ่
ทั้งตายทั้งเป็นผู้เฒ่า
ต้องมาบอก590เนาะ
แม่น
โอ้590มันต้องตัดนำเด้แม่ตุ้ยเฮาลืมตัวนี้เฮาก็ลืมว่ะ
โอ้เขียนออกเนี่ย
ฮะเฮาลืม59 56เลยนะ
แต่ว่ากลับเอาในเด้อกลับในเด้อ
เออเฮาลืมตัวนี้59
หมารวย
กับ56
เออ
คันหมู่เจ้าซื้อหมู่เจ้ากลับเด้อบอกเพิ่นกลับในเด้อ
กลับมันใด
เอากลับเลขมาสองตัวไหม
กลับนี่เรื่องของศูนย์ให้นี่
จังว่า
นี่ถุงมีอัน
59กับ56
เออเพราะว่าตัดเลขเดี๋ยวลืมตัวนี้
มัน
950ก็มีตัว
9009กลับจังซี่แหม
อืม
แม่นบ่
บ่
เออมันเขาเจ้าบ่ยากดอกย่านั่นเขา
เก่า
เออนั่นล่ะก็ยังว่า
เขาเจ้ากลับยังไงทุกนั้น
บอกให้เขาเจ้ากลับ
เขาเจ้ากลับอยู่แล้วดอกเรื่องนั้น แต่ว่าก็สิระวังแต่ว่าให้ลดแต้มผีบางคนคนบอกขึ้นนี่ให้90ลดตัวใดลด80บ่แม่ตุ้ยลดเอาเองเนาะ
ตัวนั้นตัว
ให้เขาเจ้าลดเอาเองเนาะ
เดี๋ยวเขาเจ้าลดเอาเองมันสิได้
เออลดเอาเองเด้อพี่น้อง80นี่ลืมเด้อนะครับผู้ใดสิลด
เก้า 90ก็สิลด80คันว่าผีแม่นบ่
ลดแต้มนะเด้อบ่ได้สิลดบ่ลดลด80ลดแต้ม
ลดแต้ม 80ลดแต้มหนึ่ง
ลดแต้มหนึ่งคือ 80 เนาะ
คนบ่ขึ้นคือหมอรวยว่า มันย่อมเป็น
ก็บ่เป็นดอก
แต่ว่าโดยมากมันอยากตรงๆอยู่เด้หมอรวย
ตัวนี้ตรงเนาะ
เออมัน
ก็บ่เป็นหยังเฮาเอาเขียนให้เห็นซื่อๆเฮ็ดให้เห็นซื่อๆดอกหือ
เฮาก็เฮ็ดไว้อยู่
ใหญ่
นี่ล่ะตัวข่อยมักเด้นี่ เนี่ย
นี่ล่ะ90นี่ล่ะคืออยู่คืออยู่
เพราะว่าเพิ่นย่างมาทีแรกเพิ่นย่างมาทีแรกเพิ่นบอกว่า
เออ 90
ตัวเพิ่น
เพิ่นย่างมาทีแรกเพิ่นบอกว่า90นะนางสองตัวแม่ย่างไปข้างนอกกลับมาจังมาว่าเอาหาใส่แม่
590เนาะเอาไงตัวแรกเลยเนี่ยบอก90
บอก90
กัน60เนาะ
ก็เลยว่าเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าอยู่แล้วเฒ่ามาแต่โดนซ้ำถ้าเพิ่นตายแต่โดน
ไอ้ผีบอกคนบอกว่าคือลดกัน80นำเท่านั้นล่ะเนาะเพิ่นมักนำแม่ไผกันเน้นๆไปเลย90 590
เพราะว่าวันศีลเด้คืนวัน
ขึ้นมาศีลเนาะ
วันศีลซ้ำ
อ้าวแม่ไผฝันดีดีพี่น้องน้องวันนี้เนาะฝันเห็นยาที่เสียชีวิตไปแล้วแตะโดนเนาะมาหามายามว่าซั่นแม่นบ่แม่
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นมายามบ่มาเบิ่งสู่
มายามเพิ่นมาส่องเบิ่งเพิ่นบ่มาเสีย
ว่าสู่อยู่กินอยู่ไหนวะติ
อยู่จั่งใดกินจั่งใดมาส่องเบิ่งว่าจั่งซี้ล่ะเพิ่นบ่ได้แต่วันศีลเพิ่นมา
ครับยายเลยว่ามีตัวดีมาให้บ่เพิ่นเลยบอกว่า90
เพิ่นได้ว่า90เด้อล่ะว่าซั่นว่า90นั่นล่ะว่าซั่นได้ย่างออกถนนย่างไปคราวเดียวกลับมาเอาหา90เด้อล่ะย่างกายไปพุ่นเลยแหม
ครับ 590เนาะหมอรวยก็เลย
ย่างกลับมาซั่นเด้
ลงให้เป็น 590 90ตัวกันก็คือ60 ก็เลยลืมตัด3ตัวเลยตัดให้ใหม่เนาะเป็น59
แม่น
56นำเนาะตัวกันเนาะแม่ตุ้ยเนาะ กับ50เด้อนะครับตัดออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนเลขรถเพิ่น954ไอ้ขีดตบาทมา จับทะเบียนรถเพิ่น2มือว่าซั่นเพิ่นว่า
สองมือ
เลยว่าฝากไว้นำเนี่ย
ข้อยเอามือไปจับให้เต้นตำปากข่อยไม่ตำปากเอ้ย เหนียวกันเหนียวก็เราขนชิงข่อยลูก
เพิ่นเลยว่าฝากไว้นำเนี่ย954เลขรถเด้อนะครับฝากไว้ แต่ว่าอันย่ามาบอกครั้งนี้คือ90 590เท่านี้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
พี่น้องยังงงเด้อนะครับ ก็เลยว่ากันผีบอกคนบอกขึ้นก็เลยรถ80ซื่อดอก พี่น้องสิกันก็แล้วแต่สิตัดได้3ตัวคือ5 59 60 56เท่านั้นเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
กับ50ชัดเจนแล้วเรื่องตัวเลข
จ้ะ
ผู้ใดคิดมากบ่อยากเอาเลขหลายตัว
บ่เหลือตัว
90
90 อย่างเดียว
90 ตัวเดียว
90อย่างเดียวกับ590เท่านั้นล่ะ
กับอัน990กับ54กับเรือรถนั่นน่ะ
อืม
เอารถ
เดี๋ยวเขาเจ้ากลับเองบ่ยากซุมื้อนี้
เลขรถกับอันทั้งๆมันตรงกันเลย
อืมๆ
นี่ดิ
ครับ
เรียกรถนั่นเอา
กับอันกับอัน
54น่ะเอาสองตัวบ่ล่ะหมอรวย
ว่าเป็นยังไงเขาตัดเองดอก
เด้
มันเต็มๆอยู่ มันตัด
ว่ากันว่า54นี่ก็
54กลับเอาเด้อพี่น้อง54 45เด้อนะครับ มาตัดอีกดอกมันสิหลายคน
เป็นไร
จำนี่พี่น้องก็สิจมแล้ว <laughs> เฮาฟังฝันให้เข้าใจเนาะ
อันนี้มันคือจั่งอันเลขฝันมันมีเท่านี้
อืม
อันเลขฝัน
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นเลขรถ
น้ำตาลนี่เลยค่ะ
อืมอืม
เข้ากัน
อันนี้ก็หมอรวยเฮ็ดลง
เออ เฮาฟังฝันมันรู้เรื่องละเอียดแล้วเฮาก็ต้องค่อยมาตีเอา
จั่งตีเอาว่ามักตัวใด
มักตัวใดตัดเอาเนาะ
เออ
เพราะว่าบางคนนี่ฟังพอลวกๆเบิ่งแต่ตัวเลขเอาเลยมันเลยบ่จัด
เว้า
คนบ่เบิ่งคลิปจบ
แล้ว มันเว้าแล้วมันบ่หลายตัวเด้หมอรวย
แม่นแล้ว
อันนี้หมอรวยก็ว่าลดลงแม่นบ่
เออ
นี่หมอเฮ็ดลดลง
ก็สิมีแต่90ล่ะยายไพ
อันนี้หมอผีบอกของคนบอกขึ้นไปเอาจั่งซี้แม่นบ่
เออ
เออ มันก็ต้องตัดนี่ดอกแต่ว่าที่แล้วแน่ๆเฮานี่ล่ะ
เออ ก็มีส่ำนี้ล่ะ59กับ 9
มันก็ กันหาเก้าไว้แน่ หาหกไว้แน่ซ้ำนี่นะ
เพราะอันนี้ข่อยมันมีเท่านี้นั่น
เออเนี่ยล่ะหรือวงไห้ซ้ำนี่ล่ะ วงไห้เพียงกันพลาดนะ
เหลือสองตัว
ครับผม เอาแม่ไพ่
จ้า
ก็สิจบคลิปเอายำฟันเห็นไหมฟันว่าไงก็
เพิ่นว่าย่ามาย่าสิมาส่องเบิ่ง มาส่องเบิ่งเรือนนี่ล่ะ ว่าสิอยู่จั่งใดกินจั่งใดซุมื้อกูบ่ได้มาเห็นสูจักเที่ย เพิ่นเลยมา อันมาจั่งใดแม่ก็มาส่องเบิ่งสูนี่ล่ะ ว่าซั่นว่า อันใดตัวดีมานำบ่ ก็ได้ก็90นั่นแหล้วนางว่าซั่นว่าเอาโลดว่าซั่น เพิ่นก็เลยเว้าแล้วมาส่องเบิ่งแล้วได้ย่างไปหนทางกลับขึ้นมา เอาหาใส่ในละล่ะ590พะนะ เพิ่นก็เลยย่างไปเรือนแม่ใหญ่หนาไปนั่งอยู่เตียงนี่ล่ะ
อืมว่าบ่เบิ่นเนาะ
ไปนั่งเล่นอยู่เตียงนี่ล่ะ
มาไม่นานเลยที่เท่าใด
ฮะ บ้านเลขที่นี่นะ
เออ
47
ก็ตามนั้นเนาะ ถามซื่อดอก หาพี่น้องถามมา ว่าไปนั่งอยู่หั่นซื่อ บ่น่าดอก เอาตัวเฮียนนี่ล่ะ เอาตัวมาบอกเฮียนนี่ล่ะ
เพิ่นบอก
90 590 นี่ล่ะ ตัวเน้นเนาะ
มันบ่ได้หลายตัว
เออ ก็ตามนั้นเด้อนะครับ คือคักว่างวดนี้ ย่ามาบอกเนาะ 590 นะครับ ที่แรกๆ ย่ามาก่อนบอก 90 สูอยู่ใดกินจั่งใดเนาะ ก็เลยให้ 90 ย่างกลับไป ย่างหนีไปคราวๆ ก็ย่างกลับมา มาบอก 590 นะครับ ส่วนหมอรวยกับแม่ตุ้ยตัดให้ก็คือ 59 60 56 50 นะครับ เลขฝากก็คือ 5954 ขี่ตำบาดมาจับรถเพิ่นสองมื้อเนาะ เพิ่นว่าหาเขามาให้โชคว่าซั่น เอาให้โชคให้หมานเด้อนะครับ สำหรับแนวทางของแม่ไพนะครับ ฝันดีแล้วพี่น้อง โค้งสุดท้ายเนี่ยแต่เก่า
สุดท้ายครับ ครับ
เออ ให้ผู้ใดมักฝันเลขปู่เนาะ เลขปู่อย่าลืมเด้อ เลขปู่นี่ ติดไว้ในเด้อเนาะ
ค่ะ
ฝันแรกคือ 883
แม่น
ฝันสองคือ
ยายสวยไปแข่ง
อิหยังฮะ
ฝันสองก็คือ
984 บ่หรือหยัง
984
984 กับ
948
948
948 กับ 53
กับ 53 เนาะ
โอ้ บ่แม่น 948 กับ 41
กับ 41 เออ ฝากไว้ตามนั้นพี่น้อง โชว์ละ
อัน 53 มัน
เอาเดี๋ยวสิว่าแม่ไพไปเอาตามกระแสเด้อ คืออยากมาเว้าว่าเลขดังเรื่องมาเว้าสู่ฟังว่าสิว่าเด้อ เห็นเด้อเลขรถนะครับ 954 มีดีเด้อนะครับ <laughs> เดี๋ยวคนสิว่าแม่ไพเห็นเลขดังเลยเอามาลงอยู่ว่าเด้อนะครับ
บ่แม่นเด้